นี่ครับ ตามคน นั่งรถเก๋ง ขายหอย เออเอาหอยอ่ะ เอาหอย โอ้ย โอ้ยหาเลย ปลาลัด เอาละครับ มีรถเก๋งมาขายหอย เปิดยัง มาเฮียพวกนึง แกมาตะกี้นะ เบิ้งเบิ้ง ไปคุ้มมือ ไปแกสังหาหมารถนะนะอยู่ร้านนะ
อยู่ในรถ
ตีนึกว่าไปแล้วไม่ได้ เอาหอยครับหอย <laughs> หอยขมครับ หอยขมเอาป่ะลุงพงษ์ เร็วจะไปกลมมือ ยี่สิบ บุ้ยไม่ต้องเรียกยิบเลย ไปเรียกไปเลิกยัง เอา ไล่ดิโอ้ยจะหงห้าสิบหนึ่ง
บาท
เอาอ่างกลาง
เอาหอนมาไม่หอนมายี่สิบบาทหอนมายี่สิบบาทเดี๋ยวให้เข้า
นี่วะ อ๋อ ไม่ยังหอนก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวได้ไหมเอาแฟตอ่ะ แปดสิบเลย
สอง
เอา อืม พุ่งยี่สิบบาท เอามีสองพุ่ง พุ่งละยี่สิบ สองพุ่งห้าสิบ
เอาแม่นะสองหงยังพง
ลุงพงเปล่าดิ อันบีโอ้ยเบียร์แล้วว่าจะว่า คือไว้ไปกลมบ่ <laughs> ไปกลมเอง เอาอุ้ยเจ็บเจ็บขานี่มัน เอาไปไปเดี๋ยวเซ็ตเองอ่ะ เดี๋ยวเซ็ตเองเดี๋ยวมาหน้ามาให้ซื้อเดี๋ยวหุ่งนึง ผมมาให้มาเซ็ตดิ งูจอดอยู่นู่น ที่ดำคือคันไปรถนะคุยกัน นั่งรถเก๋งมาขายหอย ขม นู่น ไปแล้วเดินแล้ว เดินไปแล้วรถเก๋งจอดอยู่ข้างหน้านู่นตรงนู่นแล้ว มันก็เป็นสแนล